วินาที
長らくお待たせいたしました。
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน เอาให้นัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เริ่มการวาง คำสั่งถูกประมวลไป
First blood. An ally has been defeated.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
ทองคำทองของข้าไหม
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Defeated. You have defeated an enemy.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ความตายของฉัน
ระวังนะ ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี เอาให้นัก
เริ่มการวางกำลัง
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วย เลยเหรอ
Slayer has been defeated.
กลับไปหาพระเจ้า
An enemy has been defeated.
ของแกซะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เทพจริงๆเลยเรา กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
หมดเวลาแล้ว
Ultimate.
ต่อหน้า
Enemy ultimate. Shut down. Enemy double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught.
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี เอาให้นัก
An ally has been defeated.
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
ประมวลหมดเวลาแล้ว
Bloodbath.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
You have defeated an enemy. Ultimate.
เทพจริงเลยเรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ระวังนะ กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
Shut down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่ากลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
Shut down. An ally has been defeated.
เริ่มการวางกำลัง
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. Dominating.
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ระวังนะ เทพจริงๆเลยเรา
Legendary!
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งกลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
Legendary!
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
Out of nowhere! An enemy has been defeated. Enemy ultimate!
Slayer has been defeated.
เอาให้นัก
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เยี่ยมไป เลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ระวังนะ กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย
Ultimate!
นอนได้ทั้งวัน
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
An ally has been defeated.
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
Dark Slayer has been defeated.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบ
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว บัตเตอร์ฟลายเลือดเหลือน้อยแล้ว
Legendary!
จงภูมิใจใน
An enemy has been defeated.
ตัวเรา เหล่านักล่าแห่งแสง
An ally has been defeated.
โจมตี เทวดัส
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
Ultimate!
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิวด้าเลย
Your team has destroyed a tower.
นอนได้ทั้งวัน
Shut down!
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
ระวังนะ
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิวด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
Enemy ultimate!
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
Bloodbath!
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
Double kill.
เทพจริงๆเลย
Legendary.
กำลังไป
ระวังนะ
กำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉันเริ่มการวางกำลัง
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
จง ภูมิใจในตัว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary. Shut down.
ตายไปแล้ว
Enemy double kill. Legendary. Double kill.
ตายไปแล้ว
Triple kill.
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
Victory.